สวัสดีครับ วันนี้ผมต้องการมารีวิวนะครับ การเดินทางจากอุบลราชธานีนะครับ ไปยังภูทับเบิกนะครับ เนื่องจากการเดินทางนี้ต้องออกแต่เช้าเลยนะครับหกโมงครึ่งนะครับ ไปถึงภูทับเบิกประมาณสี่โมงนะครับสี่โมงเย็นนะครับ ซึ่งเราก็เดินทางไปโดยมีสมาชิกทั้งหมดทั้งหมด เก้า คนรวมคนขับรถนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผม PojEed Channel นะครับ ตอนนี้มาถึงที่ภูทับเบิกนะครับ ที่พักผมนี่คือ ตรงกันข้ามกับผาหัวสิงเลยนะครับ ชื่อว่าภูฟ้าเพียงดินนะครับนะครับ
ฟังแต่ชื่อก็แม่นโหดแล้ว
ครับภูฟ้าเพียงดินก็นี่พี่พี่อะไรนะ
พี่สายค่ะ
พี่ทรายนะครับแฟนแฟนพี่พจน์นะครับเขาเป็นคนใช่ไหมแฟนจะเป็นคนเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะให้บริการบ้านพักและก็เต็นท์นะครับ คือละหนึ่งพันบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าจะสั่งหมูกระทะก็สั่งได้กับที่แกเลยนะครับอขอดูตรงนี้นะครับ เป็นที่พัก ในที่พักก็จะมีครบเลยนะครับ กาน้ำร้อนที่ชาร์จนะครับ กาแฟนะครับนะครับ ที่นอนนะครับ รวมทั้งจุดที่กินหมูกระทะนะครับ ชมวิวนะครับ ส่วนห้องน้ำก็อยู่ฝั่งทางด้านนี้ โอ้โหพร้อมน้ำอุ่นเรียบร้อยเลยอ่าดีเลยนะครับ อืม เยี่ยมเลยนะครับ มีน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือที่พักของเต็นท์นะครับ
ครับแล้วจากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่าช่วงสี่โมงถึงหกโมงเย็นนี่เป็นช่วงที่วิวสวยมากนะครับ ก็ได้แสงที่ดีเลยนะครับ ก็ยืนถ่ายรูปเท่าที่มองเห็นนะครับ
ครับขณะนี้เราสั่งหมูกระทะมานะครับ ที่ภูทับเบิกนี่ครับ
ในบ้านอาจจะไม่หนาว
ชุดละห้าร้อยบาทนะครับ ให้
มีความหนาวมากกว่า
ให้พี่เขาที่เป็นเจ้าของที่เนี่ย
กระโจมต้องหนาวแน่นอน
หนาวค่ะ
สั่งให้เลยนะครับ ก็จะมีโต๊ะที่กลางหมูกระทะแล้วก็มีเก้าอี้นะครับนะครับ ให้เลยนะครับ แล้วก็
ครับและสิ่งที่ควรเตรียมมานะครับก็คือเสื้อกันหนาวนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่ช่วงเดือนสิงหานี้ก็จะมีอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ จากที่เราไปกันนี้ก็คือประมาณ สิบเก้า องศาเท่านั้นเองนะครับ
ครับที่ภูฟ้าเพียงดินตรงนี้นะครับ ห้องพักก็จะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆกับตัว A นะครับนะครับ ก็จะมีห้องพักอยู่เพียงแค่สี่ห้องนะครับ แล้วก็มีเต็นท์ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาพักได้นะครับ ลักษณะห้องนะครับ ก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ อากาศตรงนี้ก็ตอนนี้ ยี่สิบ องศานะครับ คุณตื่นเช้ามาก็จะเห็นวิวประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทะเลหมอก อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือห้องพักห้องพักหลักพันนะครับ แต่ว่าวิวนี่หลักหลักล้านครับ นี่ก็คือสโลแกนเขานะครับ นี่ก็จะมี Wi-Fi ให้นะครับ มี Wi-Fi มีที่ชาร์จ มี โทรทัศน์นะครับ มี น้ำนะครับ การน้ำร้อนกาแฟนะครับ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะครับ มี การน้ำไอมี น้ำร้อนนะครับ แล้วก็ห้องส้วมนะครับแบบชักโครกปกติ มีพัดลมดูดอากาศให้ นะครับ ก็ ถือว่า โอเคเลยนะครับ จะมีโจ๊กให้ด้วยตอนเช้านะครับ ถ้าเกิดว่าหิวนะครับ
ครับแล้วเมื่อมาถึงแล้วนะครับก็มักจะมีไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการกินหมูกระทะนะครับของ เอ่อการชมวิวของภูทับเบิก ถ้าท่านมาช่วงที่เป็นอาหารเย็นนี่ก็จะ ดีมากเลยนะครับ เราก็ ได้ให้เจ้าของร้านนะครับ เจ้าของที่พักเนี่ยสั่งหมูกระทะมาให้เราเพื่อที่จะ รับทานกันในการชมวิวไปด้วยนะครับ ก็สามารถชมดูบรรยากาศในวิดีโอนี้ได้นะครับ เพราะว่า เราก็ทำเป็นวิดีโอมาครับ
ครับ ตอนนี้ เราสั่งหมูกระทะมานะครับ เขาก็จะมาเป็นชุดๆอย่างนี้ชุดละห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็เอาโต๊ะที่อยู่หน้าห้องพักแล้วก็มาเรียงกันนี้ แล้วก็เอาเก้าอี้มา ล้อมวงกินตรงนี้เลยครับ หมูกระทะนะครับ หลักห้าร้อยบาทนะครับ แต่วิวนี่หลัก หลักร้อยล้านพันล้านเลยนะครับนี่ ภูทับเบิกนะครับ จุดนี้ก็คือหัวสิง นะครับ ที่โด่งดังชื่อว่า เขาหัวสิงนะครับ แล้วก็มี มองพอดีหมอกมันบังนะครับ จะเป็น จุดที่มองเขาเรียกว่าดอยสวรรค์นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ที่จะมองเห็นอยู่นะครับ มองเห็นลางๆนะครับ นี่คือดอยสวรรค์นะครับ ครับ ก็เป็นจุดสวยมากนะครับ มันก็ เปรียบได้อย่างกับว่าหมอกนี่เป็นตัวที่ เปลี่ยนแปลงภาพวาดที่อยู่บนฟ้าอยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านโชคดีมาจุดที่แสง อาทิตย์สาดนะฮะให้ฟ้ากับเมฆตัดกันกับหมอกตัดกันเนี่ยก็จะ เกิดสีสันที่สวยงามเป็นศิลปะที่น่ามองมากนะครับ เป็นธรรมชาติวาดนะครับ บรรยากาศหมูกระทะที่ภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ก็
นี่ผักบุ้งนะคะ
ผักบุ้งสดๆนะครับ เอ่อเจ๊คุ้งก็จัดข้าวจี่จากอุบลมานะครับ อุ่นกินด้วยนะครับ อ่าอีทก็ได้หมูนะครับพี่อาก็จัดเป็นถ้วยไปเลยนะครับน่า เฮียตีบอกว่าตอนนี้ขออนุญาตเอ่อ ขอเวลานอกกินก่อน
อันดา
อืม
อันดา
ไม่ขับรถชั่วคราวนะครับตอนนี้ อืม ครับแล้วบรรยากาศในการที่เราทานอาหารเสร็จก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชมวิวนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่จะถ่ายรูปกันท่านจะมองเห็นนะครับจากที่ที่พักต่างๆ ก็จะไม่มีน้ำที่เรียกว่าเป็นน้ำประปา ก็จะมีแท้งน้ำสะอาดนะครับ แต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละสถานที่พักเนี่ยก็จะมีแท้งน้ำของตัวเองนะฮะอย่างที่ท่านมองเห็นอยู่นี่ก็คือด้านหลังของที่พักด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเอาโอ่งน้ำใหญ่เลยนะครับ หลายๆโอ่งนี่มาเรียงเพื่อที่จะเสิร์ฟให้เป็น น้ำสะอาดเพื่อที่ใช้ในการอาบน้ำแล้วก็ใช้ในการ หุงหาอาหารนะครับ ส่วนวิวนี่ก็จะ ทุกขณะเวลาเนี่ยฮะมันจะปรับเปลี่ยนตามแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกนะครับ ก็สามารถ ถ้าเกิดว่ามีหมอกขึ้นมาก็จะสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนไปตามหมอกท่านโชคดีก็จะได้หมอกกับวิวที่สวยงาม แล้วก็แสงที่พระอาทิตย์สาดเข้ามาก็จะสวยงามมาก ผมคิดว่าถ้าใครไปในช่วงนี้ก็คงจะ ได้หมอกเยอะเนื่องจากเป็นฤดูฝนนะครับ แล้วก็ ฝนก็จะมีไอน้ำขึ้นไปเกาะเยอะมากนะครับเนี่ยฮะที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นลักษณะของโอ่งน้ำ ครับขณะนี้ทุ่มนะครับสามนาที ที่ภูทับเบิก นะครับ ที่ท่านที่มองเห็นอยู่นี่คือวิว บนภูทับเบิกนะครับ ไฟแสงสีนะครับ จากเมืองหล่มเก่าก็ได้เปิดขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นวิวที่หมอกคละคลุ้งกับ แสงนะครับ ก็จะเป็นวิวสวยเป็นแบบศิลปะอีกอย่างหนึ่ง ยามกลางคืนนะครับ เราก็หลังจากที่กินหมูกระทะเสร็จก็จะมีการ เซโกก็ลงไปซื้อนะครับ ผลไม้นะครับ
ค่ะ
ผลไม้นะครับ
แมน อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเซโกก็
กินเลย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 
จัดลูกพลับมานะครับ ที่ปลูก ที่ปลูกในภูทับเบิก หวานมากนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากหวานกรอบ
หวานมาก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกลูกเล็กๆเอง
นี่ ลูกเล็กๆ
แต่อร่อยมาก
หวานอร่อยมากเลยนะครับ
หวานกรอบ
ดูนะครับ ดูนะครับ ความสดของ
ช่วงวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ มันกินบ่ได้เพราะว่ามันเจอแต่ฝน
ภูทับเบิก นะครับ ขณะนี้ตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ถือว่าหมอกฟุ้งนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยหนานะครับ แล้วก็ พระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นนะครับ ตาม พยากรณ์อากาศใน มือถือ iPhone นี่ก็คือพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณตอนตีห้าห้าสิบเก้า แต่ตอนนี้ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็กำลังกำลังขึ้นนะครับ หมอกก็จะฟุ้งแล้วก็ มีความ ขยับ ครับ อ่าตอนนี้อาเตียตื่นแล้วอาเตียอาเตียไปเดินมาเหรอครับ โอ้ สุดยอดเลย มาแล้วหมาก็มาด้วย
ครับเมื่อเราวางแผนมาที่ภูทับเบิกก็ควรจะเก็บวิวทั้งตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านะครับ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนี่สำคัญมากกับที่ภูทับเบิกนะครับ เพราะว่า มันจะมีไอน้ำนะครับ หรือหมอกนะครับ วิ่งเล่นเราบางทีอาจจะนั่งกินอยู่นี่หมอกผ่านตัวเราไปได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ หกโมงยี่สิบนาทีนะครับ ดูความเคลื่อนไหวของหมอกเป็น ลักษณะ มันเล่นแสงนะครับ หมอกก่อนหน้านี้เป็นทะเลหมอกผม จับกล้องไม่ทันนะครับ หมอกกำลังเคลื่อนมานะครับ ก็เหมือนลักษณะว่าฟ้านี่เป็นกระดาษขาวแล้วก็ เมฆนี่เป็น เอ่อเป็นหมึกเป็นอะไรเงี้ยฮะวาดเข้าไปแล้วแต่มันจะเป็นไปเลยนะครับศิลปะ บนท้องฟ้านะครับสวยงามมากนะครับ ทะเลหมอกครับ อืม หมอกมันเคลื่อนไหวนะครับ เล่นเหมือนกับเล่นกระแสงเลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงต้องมาชมเองนะครับมันจะ ได้บรรยากาศมากนะครับ
ครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็ก็เก็บภาพมาฝากกันนะครับ ส่วนที่พักต่างๆผมก็จะ ผ่านตรงไหนก็จะถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็สั้นๆให้ท่าน ได้สามารถติดต่อได้นะครับ จุดที่ผมผ่านนี่ก็คือผมก็จะถ่ายรายละเอียดท่านก็ ดูเอาจาก ในวิดีโอเลยนะครับ ตรงนี้เป็นวิวนะครับวิวหัวสิงนะครับ นี่ก็ อยู่อยู่ที่ ผาสวรรค์นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ไอไอดอยนะครับ นี่ก็เป็นห้องพักแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถเลือกได้ว่าท่านชอบแบบไหน อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดก็แตกต่างกันไป
ขณะนี้เรามาถึง ภูทับเบิกนะครับ ตรงยอด เขานะครับ ก็จะมี นี่สมาชิกนะครับ
ดูสมาชิกหอบกันอยู่ค่ะ
ขณะนี้
แล้วเจกอย่าหน้าลอยเราออกวิดีโออยู่
ครับ happy นี่คือภูทับเบิกนะครับ พันพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดไม่ได้ใบหวยนะ พันเจ็ดร้อยหกสิบแปดเมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ
ครับจากจุดที่เราพักเนี่ยยังต้องเดินทางขึ้นไปอีกประมาณกิโลหนึ่งนะจุดที่เราพักเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับแต่จุดสูงสุดของที่ ภูทับเบิกนี่ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ที่สูงจากน้ำทะเลขึ้นไปนะครับจุดนั้นจะมีของขายนะเป็นตลาดนัดเยอะมากนะครับแล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับแล้วก็มีไวน์นะครับที่ หมักจากในส่วนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในภูทับเบิกนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟและที่พักอีกเยอะมากเลยนะครับ ก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกเฟ้นได้เลยนะครับและส่วนใหญ่ก็ที่นั่นก็จะมีจุด ที่เข้าไปถ่ายรูปกันเยอะๆก็คือ จุดยอดวิวนะครับแล้วก็จะมี วัดป่าภูทับเบิกซึ่งซึ่งเป็น signature ของที่นั่นนะครับเพราะว่าเป็น วัดป่านะครับที่มี องค์องค์พระพุทธนะครับแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆนะครับองค์เทพองค์อะไรที่เขาปั้นไว้นะครับเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถไปจากนั้นประมาณหกกิโลนะครับ จากจากยอดของภูทับเบิกไปอีกหกกิโลนะครับก็ตรงนั้นก็ จะต้องจอดรถเก่งพอสมควรเพราะว่าที่จอดรถที่มันจะชันนะครับ
ครับนี่เป็นเส้นทาง ภูทับเบิกครับกำลังจะไปที่ วัดป่าภูทับเบิกนะครับนั่นก็คือเจดีย์ที่วัดนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่ไปจากนี้ยังไปอีกประมาณสักสองถึงสามกิโลนะครับ
ครับและที่มองเห็นยอดแหลมๆนั่นแหละครับเป็น วัดป่าภูทับเบิกนะครับแล้วก็ เดินทางไปถึงก็สามารถที่จะขึ้นไปกราบไหว้นะครับหรือว่าทำบุญที่วัดได้นะครับเราก็จะเก็บภาพภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับจาก PojEed Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ